คนวันนี้ฉันเบื่อน่ะ เราไปเที่ยวกันไหมล่ะ
ไปสิ
ไปไปไป
โอเคดีเลย งั้นมีเสบียงกันไหม
วิสิ
ดูสิ
ฉันถือกล้วยอยู่
ฉันถือ
ฉัน
แฮมเบอร์เกอร์
ฉันก็มีเหมือนกันขนมปังไส้กรอก งั้นเราไปกันเลย
ไปสิ
ถึงแล้วเป็นยังไงบ้าง สวยไหมล่ะ
สวยสิ ฉันอยากไปตรงนั้นก่อนไปกันไหมตรงต้นซากุระต้นเดียวตรงนั้นน่ะ
โอเค งั้นไปกัน
เอออย่าเพิ่ง
มามาเลย
ขาตุ้ม
ที่นี่ดูร่มเย็นดีนะ ซากุระสวยมาก
ใช่
ไปสิมานั่งดูสักครู่ดีกว่าครับ
ไปสวนสัตว์กินกันดีกว่านะ
อ่าโอเคงั้นงั้นมีคลิปนำไปหน่อยสิ
โอเคไปกัน
เฮ้ย ฉันเก็บขี้มาน่ะ
นี่มันน้องตัวอัลปาก้าน่ารักจัง
ฉันเก็บขี้มา
สกปรกจังหมีจิ๊บ
วันนี้มาเก็บขี้ไหม
นี่วัว
ฉันว่ามันให้นะ
ไก่ฟักไก่ฟักไข่มาเต็มเลย
ฉันว่าเราไปนั่งพักกันเถอะ ดีไหม
ตรงไหนเราต้องแคมป์แล้วเหรอ
ใช่
ไปสิไปกันเถอะ วันนี้อากาศอุ่นสบายมากเลย
ฉันก็ว่าฉันชอบตรงนี้มากเลยนะ เดินนานๆแล้วมันเหนื่อยมาก
เราหยุด
ใช่งั้นเรามากินอาหารกันสักครู่แล้วเราก็ไปนอนกันดีกว่า
โอเค อาหารของฉันอร่อยมากเลย
ใช่ของฉันก็อร่อย
กินเสร็จกันยังทุกคน
เสร็จแล้วฉันให้อาหารไปนอนกันไหม
กินเสร็จแล้ว
งั้นเราไปนอนกันเถอะ
ไปนอนกันเถอะ ก็เลยจะบอกว่าที่เราจะทำอะไรไปวันที่
เอา เอา
ฝันดีนะทุกคน
ฝันดีนะ
คน